สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับเสื้อยืดคุณผู้ชายนะเน้นเป็นงานสีขาวในหนึ่งกระสอบนะคะมีเป็นทั้งคอกลมนะคะอาจจะมีเป็นคอปกแล้วก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะติดมาบ้างนะคะราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า200 ถึง 220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า18 บาทค่ะ นะน้ำช่วยดึงพี่ขึ้นหน่อย
<laughs> หลังยอกเหรอ
หลังยอก
หลังยอก
หลังยอกไม่ว่านะเข่าเข่าเข่านะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวกับรหัส
U 4 2 2 1 U
BUC22 อยู่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากนะลูกค้าเรียกร้องมาประมาณ10,000-20,000 ท่าน
เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะแต่วันนี้คนดูอยู่
เยอะเกิน เยอะเกิน คนดูอยู่
200,000 ท่าน
<laughs> ลูกค้าเรียกร้อง้มาเยอะมากนะกับเสื้อขาวของเรานะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะเราให้พนักงานนะคะยิงตรงมาจากอเมริกาโดยตรงดูสังเกตจากสีผิวได้
โอ
<laughs> หยอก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 
Fast and Furious ค่ะ
มีการหัวเราะด้วยนะคะ
Fast and Furious ค่ะลูกค้าจ๋าคือสวยอ่ะตอนนี้คิดถึงพี่ดอมเลยอ่ะ
ดอมอะไรจ๊ะ
คิดถึงพี่ดอมเลยนะคะ
ดอมอะไรก่อนตอบคำถามก่อน
พี่ดอมไงกับพอลวอลเกอร์อ่ะ
โอ้ยไม่รู้เลยเอาไปต่อที่ฟุตเสื้อยืดพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้ก็จะเป็นของฟุตแล้วก็กิลเด้นนะจ๊ะ
ไม่ทันแล้ว ใช่ค่ะลูกค้าจากค้ามาเลยนะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นเกรด B ค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะถึง 20% นะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะอาจจะมีเป็นเสื้อกล้ามติดมาด้วยเนาะเสื้อโปโลนะคะลูกค้าจ๋าติดมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะเป็นยืดสีขาวแต่ว่าเชื่อไหมพี่เคยเข้าไปดูในช่องทาง TikTok ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
วิธีทำความสะอาดเสื้อขาวนะคะคือขาวจริงขาวจั๊วนะคือเขาเอาไปต้มค่ะน้ำค่ะเอาไปต้มแล้วจะมีน้ำยาผสมนะคะคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะคุณลูกค้าจ๋าจากคราบสนิมคราบฟางแน่นคราบเหลืองๆออกหมดเลยออกหมดคุณลูกค้าจ๋าต้มนะประมาณเกือบ20
โอ้ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะ
โลถ้า 45 โลแล้วต้มประมาณ2
ค่ะ
รอบ
อ่ะ
เขาเรียกว่าใส่กะละมังนะ
ค่ะ
ใส่เป็นกะละมัง
ใส่กระมังสแตนเลสต้ม
ใช่ค่ะต้มค่ะแล้วก็จะมีน้ำยาผสมสามารถ search เข้าหา Google ได้นะจ๊ะ
ใช่ น้ำยาที่เห็นคร่าวๆก็จะเป็นอะไรนะไฮเตอร์เวนิตนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งได้นะคะอันนี้ไนกี้กอล์ฟค่ะเป็นโปโลนะคะ
ใช่ ค่ะ ขาวเรามีหลากหลายขาวนะคุณลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ขาวไม่มีอะไรเลยมีแต่ขาวมีสกรีนขาวโฆษณานะคะเรื่องใสจ้า
เรื่องไซส์คะค่ะลูกค้าค่ะไซส์คะมาเลยนะคะ S M L ค่ะลูกค้าจ๋าคะมาในนี้นะคะอ่ะไนกี้ค่ะ
รัวกันมาเลยจ้าเดี๋ยววันนี้เรามาดูผ้า50กันเลยนะแต่ว่าสำหรับเสื้อยืดของเราไม่ใช่มียืดเท่านี้นะจะเป็นยืดขาวค่ะจะเป็นยืดสีค่ะจะเป็นยืดแขนสามส่วนค่ะจะเป็นยืดการ์ตูนจะเป็นยืดแขนยาวจะเป็นยืดดำ
ค่ะ อ่ะ
จะเป็นยืด ยืดยืดยืดดำไปแล้วค่ะไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ ใช่ค่ะ
ยืดไซส์ใหญ่แล้วก็ยืดสีสันแล้วก็จะมีทั้งเกรด
อ่ะ
A แล้วก็เกรด B นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอุ้ยหลากหลายนะเสื้อยืดนะสำหรับใครที่อยากเปิดตลาดเสื้อยืดนะมาที่บัคที่เดียวค่ะลูกค้าจ๋าจบเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะไปลุ้นหัวเดือดหัวไม่เดือดนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันมาแล้วจ้าผ้า50 50ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีคุณลูกค้า8,000ค่ะ
เสียงแม่จินมาเลยทีเดียว
สวัสดีคุณลูกค้า8,000ค่ะ
โอ้
สวัสดีคุณลูกค้า8,000จ้า คุณพี่อะไรเอ่ยของ
ดำรงค่ะ
คุณพี่ดำรงสวัสดีคุณพี่ดำรงช่วงบ่ายแก่ๆจ้าคุณพี่อันคนหรือว่างก่อนจ้าอันนี้ท่านได้ไปอยู่เนาะค่ะเนาะอันท่านได้ไปยุคอาแล้วกินตลาดสิกินตลาดได้ไหม
พี่เอาน้ำมะนาวไหมคะพี่เอาจ๋า
โอ้ยแม่กินตลาดแบบบ้านเนี่ยคือตัวนี้ว่าท่านได้ไปยุคคนรีวิวนะเราคัดสรรมาจากอเมริกาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็จะอยู่ที่นี่ยาวเลยนะเพราะว่ากลับเข้าประเทศไม่ได้ตม.ไม่ให้ผ่าน
หยอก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 ไม่ต้องลุ้นชอบกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสายลุ้นสายลุ้นรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้แจ้งลูกค้านิดนึงค่ะว่าถ้าเป็นรหัสนี้หรือว่าเป็นเสื้อขาว อะไรก็ได้ที่ครบ10กระสอบค่ะน้ำค่ะเราจะได้ส่วนลดทุกลูกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรามีราคาส่งให้ทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าพอสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะพุทธยูเดนนะคะ
สแตมฟอร์ดค่ะลูกค้าค่ะ
น้ำอย่าพลาดนะเราไม่มีใครว่าเราจะมาด้วยกันสวัสดีพร้อมกันไหว้สวยขนาดไหนแต่ถ้าน้ำพลาดปุ๊บพี่พร้อม
หอมซ้ำเลย
พี่พร้อมซ้ำ
เมื่อกี้เบรกทันนะเบรกทันนะคะพี่แอลจับไม่ได้หรอกว่าพูดผิดว่าอะไรนะคะอ่ะราคาสวยๆนะคะสกินเล็กสกินใหญ่สกินน้อยมีมาหมดค่ะส่วนเรื่องหัวไม่หัวนี้ลูกค้าต้องไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งโอนาวีตัวนี้สกินใหญ่มาก
ตัวนี้เป็นกล้ามแต่ถ้ากล้ามขายดีเรามีเป็นกล้ามล้วนนะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ใช่กล้ามสีขาวนะของเราจะเป็นกล้ามค่ะสีสัน
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นกล้ามล้วนอันนี้ ถ้าไม่ได้ขายเป็นยืดเรามีกล้ามถ้าเป็นโปโลเราจะแยกโปโลคอปกอีกต่างหากนะแต่ว่าไม่ได้ขาวล้วนนะอันก็เป็นค้าสีสันเหมือนกันคือสามารถแยกกลุ่มตลาดคุณลูกค้าได้ด้วยแต่ถ้าชอบเสื้อขาวค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรามีเป็นเกรด A แล้วก็เกรด B นะคะเช็คสต็อกพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครที่สนใจ CF ได้เลยเมื่อวาน15 บาทไม่ได้สักลูกเนี่ยแต่พี่ดำรง <laughs> พี่ดำรงอ่ะ เป็นกำลังใจพี่ดำรงอยู่นะเมื่อวานเนี้ยลุ้นอยู่นะว่า
ใช่ค่ะ ลุ้นใช่ไหม
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
น้ำพี่ว่าน้ำต้องเสียสละให้พี่เขาสักกระสอบแล้ว
อะไร น้ำก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> พี่ดำรงจ๋าน้ำก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะอ่ะคุณพี่ค่ะไม่ต้องเสียใจนะพี่ดำรงอย่างที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งยาวนานนะเรามีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะคะคุณพี่ค่ะรอบหน้าอาจจะแจกฟรีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มั่นใจนะอันนี้อุบอิบไปก่อนนะคะลูกค้าจะฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่โจะน้ำนานมากอ่ะ
<laughs> จบเถอะใช่ไหมจบเถอะ
อันนี้ตอง 3A สวัสดีคุณลูกค้า13ท่านจ้า อุ้ยคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นตอง 3A เลยนะคะ A ไม่ใช่ A ธรรมดาเลย A ใหญ่นะคุณพี่จ๋า A ใหญ่แล้วก็เป็นของคัตตอนลอยนะจ๊ะ
คอตตอนลอยค่ะพี่อ๋อ
<laughs> มันพี่พูดไม่ได้นะต้องช่วยพี่ แต่พี่ว่าลูกค้าเริ่มจะชินแล้วนะ
เริ่มจะชินแล้วใช่ไหม
สายไปต่อที่แหวนค่ะ อุ้ยสวัสดีคุณลูกค้า14ท่านจ้า คนข้างนอกคือพยายามตบมากแต่ว่า
แต่ทั้งที่ไม่ได้ยิน
ทั้งที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินด้วย
ใช่
<laughs> เอาตบซะเจ็บมือไปเลย
อ่ะสวยนะคะลูกค้าค่ะแนะนำค่ะใครที่สนใจ save ได้เลย
ใช่ค่ะ
ชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจะอยากลุ้นอยากเปิดใหม่อยากเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ใช่ ค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเกรด A เรามีเป็นเกรด B ไม่ได้ขายงานญี่ปุ่นเรามีเป็นงานอเมริกานั่นเองนะคะเรามีหลากหลายงานนะแต่ว่าปกติถ้าเป็นเสื้อขาวนะเรามีเป็นทั้งงานไอทีด้วยไอทีจะเป็นงานรวมนะแต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดอยู่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเป็นสีดำเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเป็นสีดำนะสำหรับใครที่อยากได้สีดำนะคะทักเข้ามาดูทักเข้ามาขอรีวิวเพิ่มเติมได้โอ้ยลูกค้า15ท่านจ้า
โอ้ ยลูกค้าไม่หยุดเลยคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะ
ใช่ค่ะ
รายการสุดท้ายของวันที่ 25 ค่ะคุณลูกค้าจ๋ากับเสื้อขาวของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะสวยๆยั่วๆนี้เป็นของฮานิตค่ะลูกค้าค่ะฮานิตนะคะ
ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ XL cotton 100นะคะ
อุ้ยอันนี้ทำไมลายน่ารักจัง
อุ้ยน่ารัก
Toy Machine นะคะลูกค้าดูค่ะน่ารักเนาะ น่ารักเลยนะหันหลังนะลูกค้าค่ะ
อุ้ยตัวนี้ขาวจั๊วเลยค่ะน้ำค่ะบางตัวขาวสะอาดมากนะคุณลูกค้าจ๋าขาวสะอาดมาเลยคอนะจะเป็นเน้นเป็นงานคอกลมประมาณเกือบ90
ฟุต
90 95% นอกนั้นก็จะเป็นกล้ามนะคะแล้วก็จะเป็นคอปกนะคะแต่ว่าไม่ได้การันตีนะคุณลูกค้าจ๋าว่ากระสอบใหม่จะเป็นกล้ามหรือจะเป็นคอปกมาเยอะมาหน่อยนะคะตัวนี้เป็นของคาเวนคายจ้า
อ่า
อุ้ยลูกค้าบอลวบเลยไหน
ค่ะ
15 ท่านคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะคะไม่ได้ขายขาวเรามีเป็นอย่างอื่นนะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ใหญ่เราก็มีไซส์ใหญ่
เม
ไซส์ใหญ่เราจะเป็นรหัส BUC 203U
ใช่ค่ะ
พร้อมจะส่งถ้าเป็นไซส์เล็กค่ะเป็นโฆษณาผ้าไหมสีสดผ้าสะอาดนะคะคุณลูกค้าจ๋าตอนนั้นจะเป็น BUC 214U นะหรือว่าจะเป็นยืดแขนยาวนะคะตอนนั้นจะเป็น BUC 589U เสื้อกล้ามค่ะน้ำค่ะเราจะเป็น BUC 206U
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราพูดแต่รหัสเลยนะ
อ่า
ถ้าเป็นยืดขาวนะคะคุณลูกค้าจ๋ายืดขาวงานญี่ปุ่นเราจะเป็น 221J ถ้าเป็นอเมริกา 221U นะคะคุณลูกค้าจ๋าแจ้งรหัสมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแจ้งมาได้เลยสำหรับใครที่อยากเล่นรหัสไหนนะลูกค้าค่ะหรือใครอยากได้เป็นงานรวมญี่ปุ่นอเมริกาเนาะในกระสอบเดียวกันก็จะมีเป็นงานไอทีนะคะถ้าเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมค่ะได้ค่ะลูกค้าจ๋าก่อนอื่นเอาหมวดนี้ไปก่อนนะคะลูกค้าค่ะซื้อเยอะลดเยอะเหมือนเดิมลูกค้าซื้อ5กระสอบนะมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อ10กระสอบนะคะลูกค้าจะได้ราคาส่งด้วยนะคะราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ แนะนำไว้เช็คสินค้าก่อน เพราะว่าสินค้าเรามีไม่เยอะนะคะ
จ้าค่ะแต่ว่าพี่ว่ารหัสนี้นะไม่อยากให้ลูกค้าเล่น 4-5 ลูก
ใช่
พี่ว่า10เลย10จะคุ้มมันได้ลดทุกลูกด้วยคุณลูกค้าจะลดทุกลูกลดทุกกระสอบกันไปเลยนะคะเป็นเนื้อผ้าที่ทำความสะอาดง่ายค่ะเชื่อได้เลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าใหม่บอกว่าเอาไปทำยังไงเอาไปซักแบบไหนเสื้อขาวจะออกหรือเปล่าคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าประมาณ
ใช่ค่ะ
80% ลูกค้าบอกว่าเสื้อขาวเนี่ยทำความสะอาดง่ายสุดแล้วค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
แช่เลยไม่แช่ก็เอาไปต้มเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าแป๊บเดียวค่ะน้ำค่ะสะอาดเลยหยิบขึ้นมาสะอาดเลยแต่ว่าสีลูกค้าสามารถทำเองได้นะจะเป็นขาวจั๊วหรือขาวสีครามค่ะน้ำค่ะ
จริง ใช่
หมายถึงว่าฟ้าครามอ่ะ
ค่ะ ก็มี
จะเอาเป็นขาวแบบไหนคุณลูกค้าจะสามารถเลือกสีแล้วก็เลือกประเภทสีได้ด้วยนะคะ
ใช่เขาเหมือนเขามีน้ำยาเนาะน้ำยาหยดสีครามนะคะลูกค้าค่ะหรือบางท่านบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
สายสีขาวมันเชยไปเอาไปทำมัดย้อม
ได
ทำมัดย้อมได้เหมือนกันลูกค้าค่ะหรือนะจะไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มที่ขายเสื้อผ้าก็ได้
้ ค่ะ
กลุ่มเป็นคาเฟ่ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
สำหรับเอาไปทำเป็นกิจกรรมนะคะลูกค้าจะให้ลูกค้าเล่นได้นะคะทำเป็นมัดย้อมนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นสีขาว
ใช่ค่ะ ไนกี้ค่ะ
มีทั้งสกรีนและไม่สกรีนก็สามารถมัดย้อมได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนวัยรุ่นนะเคยทำนะ
เคยทำใช่ไหมคะ
คือจะเป็นสกรีนแบบว่าเสื้อสีขาวแบบนี้แหละพื้นๆก็ได้หรือว่าจะมี สกรีนไม่สกรีนเอาไปทำมัดย้อมค่ะน้ำค่ะเอาไปทำเองนะคะเคยเอาไปทำอยู่ตอนเป็นวัยรุ่นแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนเดิม
อะไรนะคะ วัยรุ่น
50ค่ะ
อ่ะฟุตค่ะ
50 ป้าคุณลูกค้า16ท่าน คุณลูกค้า16ท่านจ้า สวัสดีคุณลูกค้า16ท่านจ้า ป้า16ท่านขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาดูค่ะคุณลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีคุณลูกค้า17ท่าน สวัสดีคุณลูกค้า17ท่าน ลูกค้าว่าเมื่อย
ไม่หนูเริ่มเจ็บมือแล้วพี่เอาค่ะเราต้องตบอยู่สองคนด้วยเพราะว่าถือไม้แค่สองคนนะคะเจ็บมือมากนะตอนนี้
ใช่ค่ะอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะ
อันนี้สกรีนสวยมากลูกค้าค่ะดูค่ะเป็นแบบตัวหนังสือใหญ่ๆเลยนะคะดูค่ะสกรีนเล็กนะคะสกรีนกลางสกรีนใหญ่นะคะมีมาหมดนะคะเป็นตัวหนังสือนะคะเป็นรูปภาพนะคะค่ะมาหมดหรือจะเป็นสีขาวพื้นๆนะคะไม่มีลายก็มีมาในนี้นะคะ
น้ำพี่ว่าตั้งแต่เราไลฟ์สดเสื้อยืดอะพี่ว่าเราสบายมากนะ
ใช่ค่ะ
สังเกตมือพี่ รอ แล้วคนยื่นให้เลย
เราควรยื่นให้เลย
อุ้ยฟูสตาร์ตัวนี้เป็นของฟูสนะคะแล้วเป็นรูปธงชาติด้วยนะคะฟูสตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจากป้าลูกค้าไม่ลดเลย14ท่าน15ท่าน16ท่าน17ท่านนะคะคุณลูกค้าจ๋าเราขอแค่นี้แหละเนาะไม่ต้องเอาถึง100 200เราแบบว่า อะไรนะคะน้ำค่ะ
ถ้า100 200เดี๋ยวเราเก่ง <laughs> เราตื่นเต้น
ไปต่อที่อีกสักหนึ่งแบรนด์ค่ะคุณลูกค้าจากบิงระบองค่ะ
โอ้โหบิลบองเราก็มาเรื่องแบรนด์ลูกค้าต้องไปดูให้ละเอียดนะอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางแบรนด์ก็เป็นเฉพาะกลุ่มเสื้อยืดเนาะ
จ้าค่ะ ค่ะ
อันนี้ลูกค้าอาจจะรู้จักเราอาจจะไม่รู้จักนะคะอุ๊ยกระปอม
ใช่ ค่ะ น้ำตัวนั้นขาดหน่อยนะมาไปซ่อมด้านหลังเขาขาดจ้ะน้ำจ๋าอันนี้เราแจ้งเลยนะ
แต่ว่าก็เป็นกระปอมนะ
น้ำไปก่อนไหมพี่จะไม่ไปตาม
ได้ค่ะ
น้ำไปก่อนนะคะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เราอยู่คนละมุมได้ไหมคะ
สกรีนเด็ดๆไปเลยได้นะ
เราอยู่คนละมุม
ได้น้ำจะเอาแบบนั้นก็ได้
เพราะว่าฝั่งน้ำก็เลิศเหมือนกัน
ก็ได้นะน้ำจะเอาแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
<laughs> อันนี้เหมือนหาเรื่องเลยนะเหมือน้หาเรื่องนะอ่ะ
ได ขอทำสกรีนสวยๆให้ลูกค้าดูนะคะคุณลูกค้าจ๋าว่าหัวเดือดหัวไม่เดือดหัวหางกลางของลูกค้าเป็นแบบไหนสามารถดูตามเราได้เลยนะคะแต่ว่าแบรนด์หลักๆก็จะเป็นฟรุตแล้วก็จิวเด้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากใครที่รับกระสอบนี้ก็ได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะคะลูกค้าคะหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะอันนี้เหมือนเกอิชาเลยอะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ยังไงจ๊ะ
สวยเนาะ สวยเลยค่ะ
ผ้า50 บางตัวนะพนักงานเรานะอาจจะดูไม่ทั่วถึงยังไงขออภัยลูกค้าด้วยอันนี้เราไม่ได้ว่าตัวเองเลยนะว่าพนักงานลื้อแล้วก็คัด
สวยเลย <laughs> ว่าพนักงานคัดนะคะ ตอนนี้เราส่งกลับอเมริกาไปแล้วนะคะลูกค้าค่ะหมดประโยชน์แล้วนะคะ
น้ำแรงไป
อ๋อแรงไปนะคะ
แรงไปนิดนะ
เอาไว้น้องหมี
น้ำต้องรีบแล้วนะพี่จะทวนรายการแล้วนะจะน้ำจ๋า
น้องหมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่แอ๋วค่ะยังค่อนข้างสวยอยู่เลยนะคะน้องหมีอ่ะ
ไม่อยากไปเลยใช่ไหม
teddy bear น่ารักมาก
ตากล้องต้องขออนุญาตตากล้องนะคะไปอยู่หน้าบริษัทก่อนเพื่อจะได้เห็นรูปภาพ
<laughs> จะได้เห็นทั้งหมด
ใช่จะได้เห็นทั้งหมดแล้วก็ภาพรวมที่สวยงามนะคะตากล้องจ๋า ไปยังคะน้ำหมดยัง
ยังค่ะพี่แอ๋วค่ะยังไม่หมดค่ะ พี่แอ๋วปิดไปได้เลย
เพื่อไม่มีการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ขอตัวนี้สวยเลยนะคัตตอนร้อยนะคะ อุ้ยเลิศนะได้เลยอะ เลิศเลยเด้อ
อุ้ยปอมก่ามาอีกแล้วค่ะ
เลิศเลยนะ
ปอมก่าค่ะลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะ
โอ้สวยอะนะ
อุ้ยไดโนเสาร์อ่ะ
น้ำข่มของน้ำลงหน่อยเดี๋ยวมันมาทำของพี่
ดู แย่งพื้นที่
<laughs> อ่ะหัวเดือดหัวไม่เดือด55อ่ะ50ยังไงถ้าเราลื้อให้ลูกค้าไม่หมดยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะหัวแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
บางท่านอาจจะเอาเป็นเรียบๆแล้วไปทำเป็นมัดย้อมบางท่านอาจจะเป็นผ้า50บางท่านอาจจะเป็นสกรีนแม่สกรีนอยู่ในนี้หมดเลยราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายนะคะหนึ่งกระสอบมีบรรทั้งคอปกแล้วก็อาจจะปนกล้ามมาบ้างนะคะเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจะ 200-220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจะประมาณการนะคะ 18 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามมี2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ